คือวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การพนันออนไลน์ทุกชนิดนะครับ และ จะทำยังไงให้เราเลิก การพนันได้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ การพนันเนี่ยเราเล่นไปเนี่ย ถ้าเราเสียไปแล้ว แล้วเราอยากจะได้คืนน่ะ คุณก็จะเสียไปอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบาคาร่ามันจะหลอกกินคุณให้คุณน่ะ เล่นแล้วแบบหัวเสียโมโหอยากได้ทุนคืน ทุกครั้งที่คุณอยากได้ทุนคืนคุณก็จะเติมตังค์แล้วก็ไปเล่นต่อ เล่นจนหมดตูดแล้วคุณก็จะมาเสียอยากจะได้คืนตรงนั้นอีกที่คุณเสียไป ถูกไหมครับ การที่คุณเล่นนะครับ แล้วคุณติดอ่ะก็คือคุณ ยังไงอ่ะ คุณก็จะลืมคนรอบข้างไว้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณจะเก็บตัวเงียบไม่คุยกับใครไม่พูดไม่จานะครับ คุณจะเป็นคนที่ เป็นสองบุคลิกนะครับหมายถึงว่า จากที่คุณเป็นคนร่าเริงคุณก็จะเก็บตัวเงียบขรึมไม่คุยกับใคร หมกตัวเล่นแต่บาคาร่า สิ่งเหล่านั้นนะมันทำให้คุณอ่ะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ คนรอบข้างคุณดูออก ผมจะไม่พูดถึงเรื่องบาคาร่าครับว่ามันโกงยังไง เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบาคาร่ามันโกงยังไงนะครับ หลักๆของบาคาร่าเลยก็คือมันเป็นเกมที่เล่นจากจิตวิทยาคนนะครับ คือ ตอนแรกอ่ะมันจะให้คุณเยอะ การพนันเนี่ยมันจะให้คุณเยอะมากเลยหมายถึงว่าคุณจะเล่นลง300บางทีเล่นได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหรือลง10,000ได้แสนได้ล้าน แต่ผลสุดท้ายคุณคือไง จุดจบของคุณ ทุกคนน่ะเหมือนกันหมดเลยครับ คนที่เล่นบาคาร่าจุดจบก็คือ สูตรหมดเตี่ยครับ มันไม่ใช่ภาษาจีนนะครับ สูตรหมดเตี่ยก็คืออะไรครับ เสียหมดตูดไงครับ คุณจะเสียหมดตูด แล้วคุณยังไงต่อ คุณก็จะยืมตังค์ พี่ป้านะอาโกหกคนอื่นว่าเอาตังค์ไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ เอาตังค์ไปใช้ค่าหาหมอ เอาตังค์ไปจ่ายค่าเทอม เอาตังค์ไปกินข้าวเอาอะไรเงี้ย คุณจะหลอกทุกคนเพื่อที่คุณจะเอาตังค์มาเล่นบาคาร่า ผมไม่ถามเลยที่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะ คุณลองกลับลองไปมองตัวเองนะว่า คุณทำถูกแล้วหรือ กับการที่คุณเอาตังค์อ่ะไปลงทุน กับการพนันพวกเนี้ย ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะ ผมเนี่ยเคยติดบาคาร่า หมดทีอ่ะผมหมดเป็นแสนครับ แต่ผมยังไง ผมยอมรับว่าตัวเองอ่ะเป็นผีพนัน ผมถึงกล้าออกมาพูดได้ว่าชีวิตผมไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ผมเล่นมาได้เป็นแสนเป็นล้าน ผมก็เสียหมด ผมเสียคืนหมดตูดเลย เพราะว่าผมไม่เลิก ผมคิดว่าผมหาเงินทางนี้มันง่าย ผมก็เลยจะมาเตือนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคนที่ยังเล่นอยู่นะครับ ว่าเลิกซะ ไอสิ่งที่เราเสียไปเนี่ย เสียปล่อยคืนไป ถือว่าทำบุญ เงินที่เราได้มา มันคือเงินร้อน คุณลองดูนะว่าเงินอยู่กับคุณได้กี่วัน ผมให้เลย คุณลองกลับไปมองย้อนดูตัวเองครับว่า เงินที่คุณได้จากบาคาร่ามาเนี่ย อยู่กับคุณกี่วัน และคุณได้ใช้มันกี่บาท ผมเชื่อได้เลยว่า พอเวลาคุณเล่นได้แล้วปุ๊บคุณเอาไปใช้จ่ายนู่นจ่ายนี่ แล้วคุณเสียคืนไป ผมเชื่อได้เลยว่ามันต้องมีตังค์ของคุณเสียคืนมันไปอีก เท่ากับว่าที่คุณใช้จ่ายมันก็คือตังค์ของคุณแหละ ถูกไหมครับ คุณไม่ได้จากบาคาร่ามาใช้จ่ายเลยนะ คุณลองคิดดีๆ แล้วแถมยังติดหนี้ติดสินพ่วงไปอีก ผมเลยอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเลิกซะนะครับ เลิกเถอะ เพื่อคนที่คุณรัก และตัวคุณเองนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าการที่เราทำงานเหนื่อยแล้ว มันได้ตังค์อย่างสุจริตมันเป็นอะไรที่แน่นอนและมันดีที่สุดครับ ถึงว่าจะได้น้อย ไม่มากเท่าบาคาร่า แต่คุณก็ยังไม่เสียสิ่งที่คุณรักไปนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดบาคาร่าเคยติดจนงอมแงมนะแบบผมต้องเล่นตลอดเวลา เชื่อเหอะว่าคุณสามารถเลิกได้ ก็คือทุกคนนะตอนเนี้ยที่ผมจะพูดอีกรอบนะว่า ทุกคนที่ยังไม่เลิกเล่นเพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากจะได้ตังค์คืน ทุกคนผมจะดูนะว่าทุกคนผมยกตัวอย่างนะว่า สมมุติว่าคุณเติมไป300เนี่ย แล้วคุณได้กลับมาเป็น700เนี่ย คุณจะดีใจแล้ว แต่คุณจะไม่นึกถึงหรอกว่า ตอนที่คุณเสียไปก่อนหน้านั้นน่ะ มันมากกว่าที่คุณได้มาตอนนี้อีก คุณจะไม่นึกถึง คุณจะนึกถึงแค่ว่าคุณได้มาใหม่นี้ก็คือเป็นตังของบาคาร่า คุณก็ดีใจแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ตังที่คุณได้จากมันมา คือมันเป็นตังที่มันปล่อยให้คุณดีใจ เพื่อว่าที่คุณจะเล่นต่อ จะเป็นลูกค้ามันต่อ ไอการพนันพวกเนี้ยมันปราบไม่หมดหรอกครับ มันอยู่ที่ใจแล้วครับ ถ้าเกิดใจเราไม่เล่นมันไม่เข้าไป ทุกอย่างคือจบครับ ไม่ว่าคุณจะลบบัญชีกี่บัญชีร้อยบัญชี คุณก็ยังกลับเอาบัญชีกลับมาใส่โทรศัพท์คุณได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณรู้รหัส คุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวของคุณเอง ถูกไหมครับ เชื่อผม สมมติว่าคุณอยากจะเล่นบาคาร่าสัก300คุณเอาตังค์300ไปหยอดกระปุกดีกว่าครับแล้วคิดว่าตัวเองเสียบาคาร่าไปแล้ว300มีค่าเท่ากันครับแต่คุณยังเหลืออะไรยังเหลือตังค์ในกระปุกของคุณ ถูกไหมครับ คุณยังเหลือตังค์ในกระปุกของคุณคุณอยากเล่นบาคาร่าอยากจะเติมบาคาร่า1,000คุณหยอดกระปุกไปเลยแล้วคุณบอกว่าตัวเองเสียบาคาร่าไปแล้ว 1,000 บาท มันมีค่าเท่าครับสมมติว่าคุณไปเล่น1,000คุณเนี่ยคุณต้องเสียอยู่แล้ว แต่ว่าคุณหยอดกระปุกไปคุณบอกว่าเสียบาคาร่าแต่คุณยังมีตังค์ในกระปุกอยู่ คิดแค่นั้นนะครับ เล่นบาคาร่า300ผมว่าเอาตังค์300ไปซื้อข้าวให้คนขอทานกินยังมีประโยชน์เลยครับ อย่างน้อยคนขอทานก็ยังได้อิ่มข้าวครับแต่ส่วนคุณไม่ได้อะไรเลย คุณเล่นบาคาร่าคุณก็เสียถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณเอาตังค์ไปให้คนขอทานคุณยังมีบุญนะครับ ผมพูดจริงมันไม่มีเลยเหมือนกับคุณทำงานมาคุณเหนื่อยทุกวันนี้คุณเหนื่อยกว่าคุณจะได้ตังค์300 500 1,000คุณทำงานทุกวันแต่คุณทำไปเสียบาคาร่าภายในวันเดียวหมด คุณคิดนะครับว่าคุณเหนื่อยขนาดไหนที่คุณต้องหาตังค์มาทั้งเดือน อายุคนเราก็เริ่มเยอะขึ้นถ้าเกิดไม่หยุดอ่ะคุณไม่หยุดตอนนี้นะครับ ผมพูดได้เลยว่า ไม่คิดสั้นก็เป็นบ้าครับหรือไม่ก็ เป็นคนไม่มีใครคบครับสังคมไม่มีเลยครับผมบอกไว้ให้การพนันไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ติดอยู่ติดหนี้ติดสินก็พยายามใช้หนี้นะครับ ไม่ต้องไปกังวลหรอกครับว่าหนี้สินมันจะเยอะแค่ไหนคุณกล้าทำคุณก็ต้องกล้ารับนะครับ มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้มาก แต่ก็ต้องใช้นะครับหนี้สินที่เราก่อไว้ เดี๋ยวก็หมดครับ ถ้าเกิดมันหมดแล้วหนี้สินหมดแล้วคุณก็จะมองย้อนกลับไปว่า สิ่งที่มันไม่ควรทำคุณก็จะไม่ควรทำหมายถึงว่าคุณจะไม่กลับไปวงการนั้นอีกแล้วเพราะว่าทุกวันนี้คุณใช้หนี้จนเหนื่อย ผมก็มาอยากให้พูดให้ฟังนะครับว่า มันไม่ดี คนรอบข้างคุณต้องรักแฟนคุณหรือคนรอบข้างหรือครอบครัวมันมาก และทุกอย่างจะดีครับแค่คุณเลิกวันนี้คุณไม่เล่นคุณห้ามใจเลย ทุกอย่างที่มันเสียไปแล้วปล่อยมันไปไม่ต้องอยากได้คืน ไม่ต้องอยากใช้ตังค์เยอะๆคุณมีแค่ไหนคุณใช้แค่นั้นคุณกินแค่นั้น คุณมีตังค์ทำงานได้เดือนละ10,000 กว่าบาท 20,000 30,000 คุณกินวันละ100คุณก็พอแล้ว ไม่ได้ต้องการอะไรชีวิตไม่ต้องการอะไร อยากให้มีเงินที่มั่นคงมากกว่ามีเงินที่ไม่มั่นคงนะครับเงินบาคาร่าไม่มั่นคง ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับก็คือ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังติดอยู่ และผมก็ขออวยพรว่าทุกคนจะต้องเลิกได้และจะมีความสุขตลอดไปในการเลิกบาคาร่า จะไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกแล้ว ช่วยกดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมีอะไรดีๆมาพูดอย่างนี้อีก สวัสดีครับ